สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ วันนี้ทนายสงกาพูดอะไรมากกว่าที่คิดและก็มีอะไรน่าสนใจพอที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันได้เดี๋ยวเราลองไปฟังทนายสงกาก่อนนะคะ
โจทก์ที่เหลือก็จะเลื่อนไปสืบวันที่ วันที่หกนะวันที่หกนี่อาจจะสืบพยานศาลท่านบอกว่าสืบพยานตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาที เลยเวลาสี่โมงครึ่งอาจจะถึงสามสี่ทุ่มนะเพื่อให้เสร็จ พยาน ที่นัดไว้สองปากนะฮะหกแล้วก็เจ็ดแปด พยานโจทก์แล้วก็สืบพยานโจทก์ร่วมวันที่สิบสาม สิบสามมิถุนายนเช้า แล้วช่วงบ่ายของสิบสามก็จะสืบพยานจำเลยต่อเลยนะครับ แล้วสืบพยานต่อแล้วก็สืบพยานจำเลยต่อเนื่อง จนเสร็จตามกำหนดนัดที่ศาลท่านนัดไว้ คาดว่าคดีนี้น่าจะสืบพยานเสร็จภายในกรกฎาคมตามที่ศาลท่านนัดไว้นะภายในเดือนกรกฎาคม นัดไว้ครับ ส่วนวันนี้ก็ สืบพยานโจทก์นะฮะ สืบพยานโจทก์ส่วนรายละเอียดก็อย่างที่เคยแจ้งไว้ทุกนัดว่าไม่อาจเปิดเผยได้ในเรื่องพยานหลักฐานในคดีเพราะคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับ
ค่ะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตติงทนายสงกานิดนึงนะคะทนายสงกา ขึ้น ในคลิปช่วงนี้ว่า เอ่อ พยานโจทก์ก็เลื่อนไปสืบวันที่หกดิฉันใช้คำว่าเลื่อนเนี่ยนะคะดิฉันว่าการใช้คำว่าเลื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ทางฝ่ายโจทก์ถูกด่าอีกเพราะเข้าใจว่าวันนี้มีนัด อีกปากหนึ่งหรืออะไรยังไงเนี่ยแต่ไม่ได้มาก็เลยต้องเลื่อนไปวันที่หกคำว่าเลื่อนคือมันไม่ตรงกับที่นัดหมายแต่วันนี้มีนัดแค่ปากเดียวค่ะ วันที่หกเป็นนัดใหม่ไม่ได้เป็นการเลื่อนนะคะ มันเป็นการเว้นสืบหนึ่งสอง แล้ว สามสี่เป็นเสาร์อาทิตย์ห้าวันจันทร์ไม่มีการสืบไปสืบอีกทีหนึ่งคือวันที่หก แต่ทนายสงกรานต์มาใช้คำว่าเลื่อนไป มันเหมือนกับว่าวันนี้จริงๆต้องมีอีกปากหนึ่งขึ้นนะแต่ ไม่ได้มาไม่ได้ขึ้นเลยเอาไปไว้วันที่หกแทน นี่แหละค่ะการที่พูดไม่ระวังอย่างนี้ทนายสงกรานต์เพิ่งเตือนยูทูบเบอร์ไปตัวเองมาทำซะเองพูดแบบนี้จะทำให้ฝั่งของโจทก์ถูกด่าอีกตามเคยเพราะว่าเออพวกข้างไข่ข้างแคมของจำเลยเนี่ยด่าฝั่งโจทก์ระนาวว่าเออกลัวละซีพยานเลื่อนอย่างนู้นเลื่อนอย่างนี้โดยที่ไม่ฟังคำอธิบายว่าที่เขาเลื่อนเขามีเหตุผลจำเป็นแล้วศาล ได้มีวินิจฉัยคือศาลมีดุลยพินิจให้เลื่อนนั่นแปลว่าเขามีเหตุผลมีหลักฐานเพียงพอที่จะมาขอเลื่อนตรงนั้นนะคะ ทนายสงกาน่าจะต้องระวังคำพูดนิดนึงเนาะอย่าอย่าเออไปสอนแต่ยูทูบเบอร์ต้องสอนตัวเองด้วยสอนใจตัวเองด้วยนะคะทนายสงกา ดิฉันขออนุญาตสอนทนายอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยทนายสงกาก็ได้มาอธิบายว่า <coughs> การสืบอะไรจะเป็นยังไงโดยที่มีการพูดถึงการเร่งรัดหมายถึงว่าคุม คุมโทนการ นัดสืบให้ทุกอย่างลงล็อกอยู่ ตรงนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างวันที่หกมีนัดสืบสองปากเขาก็จะสืบกันให้แบบว่าคือ เอาให้เข้มข้นก็คือเอาให้จบ จะสืบกันจนให้ให้จบถึงไหนก็ ถึงนั้นถ้าสี่โมงครึ่งไม่จบก็จะต่อไปเรื่อยๆจนกว่าสองปากที่นัดสืบในวันที่หกจะต้องสืบให้จบให้ได้ จะดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงก็ต้องเอาให้จบแล้วก็จะพยายามให้พยานโจทก์เนี่ยจบในกำหนดนัดที่ได้ให้ไว้ คือวันที่สิบสามช่วงเช้าจะสืบโจทก์เป็นครั้งสุดท้ายเป็นพยานโจทก์ร่วม อันนี้ดิฉันดิฉันยังคาด เดาอีกนะว่า พยานโจทก์ร่วมจะไม่ได้สืบค่ะ ไม่รู้สิ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่รู้ แต่คิดว่าพยานโจทก์ร่วมจะไม่มาสืบนะ ดิฉันดิฉันยังยังหมายมั่นปั้นมืออย่างนั้นนะคะแต่ตามที่ทนายสงกาว่าก็คือว่า ตอนเช้ามีทนาย เป็นพยานโจทก์ร่วม แล้วก็ตอน บ่ายก็จะเริ่มสืบจำเลยเพราะฉะนั้นวันที่สิบสามเนี่ย ภาคบ่ายจะน่าสนใจมากเพราะปกติพอเริ่มฝั่งจำเลยคนที่จะต้องขึ้นก่อนก็คือจำเลยที่หนึ่ง และก็ตามมาด้วยจำเลยที่สองแล้วก็ตามมาด้วยพยาน ชาวบ้านอะไรทั่วๆไป ไปรอลุ้นกันค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะวันที่สิบสามบ่ายๆน่าสนใจมาก
เพราะว่าในส่วนของพยานจำเลยเนี่ยนะพยานจำเลยเกี่ยวข้อง จำนวนมากนะเพราะว่าเวลาการเพราะเวลาเกิดเหตุคดีจนกระทั่ง เจอน้องชมพู่เนี่ยมีสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่มีสี่วัน เหตุการณ์อยู่สี่วันนะฮะสี่วัน ซึ่งเราต้องแจ้งรายละเอียดอ้างสถานที่อยู่ว่าสี่วันเนี่ยลุงป้าอยู่ไหน ไปทำอะไรบ้างในสี่วัน เช้าจดเย็นเช้าจดเย็นและกลางคืนไปอยู่ไหนยังไงก็ซึ่งมีรายละเอียดมากพอสมควรนะมากพอสมควรในสี่วัน นะว่าไปทำอะไรบ้าง ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่า ช่วงเกิดเหตุค้นหาน้องก็ใช้เวลานานพอสมควรนะหลายวันพยานเกี่ยวข้องจำนวนมาก พยานจำเลยที่เกี่ยวข้องกับตัวจำเลยทั้งสองทั้งหมดก็ต้องเอามาสืบพยานให้ศาลเห็นว่าตัวจำเลยทั้งสองเนี่ยนะคือ ลุงพลป้าแตนเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับ พยานจำเลยก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่เยอะเยอะพอสมควรนะศาลท่านก็ให้เวลา หลายนัดนะฮะเจ็ดแปดนัดในการสืบพยานจำเลยเต็มที่ครับ ก็คือ สืบพยานจำเลยก็หลังจากสืบพยานโจทก์เสร็จแต่ศาลท่านก็เร่งรัดพยานโจทก์ให้เสร็จตามกำหนดนัด แล้วก็พยานจำเลยก็ให้เสร็จตามกำหนดนัดที่นัดไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งพยานจำเลยในส่วนของจำเลยอย่างที่แจ้งแต่แรกแล้วว่าในส่วนของพยานจำเลยพร้อมพร้อมสืบนะพร้อมสืบแต่ต้องสืบพยานโจทก์เสร็จก่อนครับผม
พอมาฟังทนายสงกาพูดถึงว่าพยานจำเลยเนี่ยจะมีเยอะเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสี่วัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เด็กหายตัวไป จนมาถึงพบศพเนี่ย เป็นจุดสำคัญที่เขา จะต้องสืบคือต้องหาหลักฐานหาพยานมายืนยันว่า สี่วันเนี้ยจำเลยสองคนผัวเมียทำอะไรอยู่ที่ไหนมีพยานอะไรยังไง มันบอกทางว่าตอนนี้เหมือนทำมาสังกะสีเนี่ยเปลี่ยนแนวค่ะ เปลี่ยนแนวว่าสิ่งที่สำคัญที่เขาจะนำไปสู้คดีหลักๆก็คือพยานชาวบ้าน สี่วันนั้นเป็นเรื่องสำคัญสี่วันนั้นมีพยานที่ไหน คือพยานชาวบ้าน เห็นไหมคะ มันเข้าล็อกกับการซื้อใจพยาน แต่ละคนลุงหว่างย่าอาชิยายแตงโมยายน้อมคนนั้นคนนี้มันเข้าล็อกกับการซื้อใจพยานจริงๆ เพราะเขามองว่า คนที่จะทำให้พวยรอดคือพยานชาวบ้านที่มีความสำคัญมากในสี่วันนี้มันก็เป็นส่วนจริงค่ะมันก็เป็นส่วนจริงว่าถ้ามีหลักฐานแน่นอนว่าในเวลา ที่ เกิดเหตุหรืออะไรอย่างนี้มีพยานแน่นอนที่สุด เป็นประจักษ์พยานมั่นคงได้เลยว่าจำเลยอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วไม่ได้ไปก่อเหตุเนี่ย ตรงนั้นก็ไม่ต้องมีนิติวิทยาศาสตร์อะไรมันก็ หลุดได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ทีนี้ปัญหาคือมันไม่มี คุณอาจจะมีพยานเห็นวันที่สิบสองไปขึ้นเขากันในหว่าง วันเวลาที่สำคัญที่สุดหลายๆวันมันก็คือวันหลังๆมันจะ <coughs> มีความสำคัญในแง่ของการ <coughs> วันเวลาที่สำคัญที่สุดคือวันที่สิบเอ็ดค่ะ วันหลังๆจากนั้นเนี่ยอาจจะมีความสำคัญในแง่ของช่วงการกระทำต่อศพ แต่วันที่สำคัญที่สุดคือวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ด ต้อง ช่วงเวลาสำคัญก็คือช่วงเวลาที่ลงจากเขาวัด จี พี เอส แล้วมาถึงที่บ้านก่อนไปรับพระ ตรงนั้นคุณมีพยานไหม แต่โจทย์เขามี <laughs> ถึงแม้พยานคนหนึ่งจะจื้อบ่ได้แต่ไปให้การไว้แล้วว่าจื้อใด <laughs> ตรงนั้นคุณมีพยานไหม คือทนายสงกาพยายามจะพูดว่าเขามีพยานเขาพร้อมมีพยานเยอะมากจะขึ้นสู้ แต่ การมีพยานเยอะการมีอะไรเยอะมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะต้องชนะนะคะ พยานเยอะแต่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่กำลังพูดกันนี่ก็คือการ สร้างความเชื่อมั่นให้ เอฟ ซี เว้ยลุงกูรอดแน่ลุงกูชนะแน่มีพยานเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเน้นพยานชาวบ้านเนี่ย แต่คุณไม่มีประจักษ์พยานในจุด สำคัญจริงๆคุณไม่มี ยกเว้นว่าในหว่างจะยอมกลับคำให้การ ในหว่างจะยอมกลับคำให้การไหม นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมทุกคนดีกันในหว่างจริงๆ เดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะดิฉันมั่นใจว่าการไปทำบุญทำบุญอะไรร่วมกันวันวิสาขะนั่นก็คือเป็นการ เอ่อเตรียมตัวเตรียมพร้อมได้ไปคุยกันในหว่างได้ไปเตรียมคุยกันไว้แล้ว แต่เห็นเอ่อทั้งทนายทั้งจำเลยที่หนึ่งพยักนุ่งพยักหน้ากันว่าอืม พยานเขาพร้อมสู้ถามย่าซีซีพร้อมจะเป็นพยานเท็จหรือยัง <laughs> ถามย่าชี้นะคะพร้อมจะเป็นพยานเท็จหรือยัง เพราะมีทางเดียวที่คุณ จะสู้ได้ ก็คือคุณต้องหาใคร มาบอกว่าเช้าวันนั้นได้เข้าไปดูในกอไผ่แล้วไม่เจออะไร แต่ความเป็นจริงคือมันไม่มีใครไปดูค่ะ มันไม่มีใครไปดูย่าชี้ถ้าจะไปเบิกความอะไรยังไงเนี่ย ดูดีๆนะคะว่าคนอื่น ตอนที่เขา ให้การว่าออกไปหาเด็กเนี่ยออกไปหากับย่าชีเห็นย่าชีย่าชีเดินไปทางไหนดูดีๆนะคะเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันไม่เตือนนะดิฉันเตือนอะไรและเป็นไปตามปากที่เตือนเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นแก่ย่าชีว่าถ้ายังอยากมีชีวิตเอ่อ สุขสบายแล้วก็ไปรีสอร์ทเต่างอยได้เพลิดเพลินนะก็ อยู่นอกคุกดีกว่าค่ะ <laughs> ให้การอะไรไว้ยังไงไปให้การแบบนั้นนะคะ อย่าให้การนอกลู่นอกรอย อย่าเดินตามรอยเท้ายายแตงโมอย่าเดินตามรอยเท้ายายน้อมนะคะ ในหว่างอีกคนหนึ่ง คุณให้การไว้อย่างไรวันที่สิบเอ็ด คุณไปหาเด็กกับใครบ้างคุณไม่ได้ไปหากับใคร อย่าลืมตรงนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ ดิฉันเตือนเพราะความหวังดีจริงๆ นั่นมันแปลว่าแนวทางของธรรมสังกะสีเนี่ยไม่เน้นนิติวิทยาศาสตร์ เป็นคำตอบที่ดีว่าทำไมงวดนี้มันเริ่มเข้มข้นในนิติวิทยาศาสตร์ต้องมามีเส้นผมเส้นขนมาพูดกันแล้ว แต่เราไม่เห็นผู้เชี่ยวชาญมาร่วมด้วยเลย คุณเอาความรู้ที่ไหนมาถามค้านอะไรยังไงหรือ แต่ที่แต่ก่อนยังไม่มีอะไรโอ้โหขนมาทีมใหญ่ขนมาทีมเบิ่มเสร็จแล้วพอแถลงข่าวก็ต้องเป็นแถลงข่าวแบบว่าโกอินเตอร์ด้วยนะ <laughs> มีการบอกว่า เอฟ ซี เราอยู่ต่างประเทศเยอะก็ ต้องแถลงข่าวเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ติงตองชิบหาย ทีมนี้แม่งติงตองทั้งทนายทั้งลูกความ ไม่ไม่แถลงข่าวโกอินเตอร์กันอีกแล้วเหรอคะ <laughs> หรือว่าค่าจ้างคนมาแปลภาษาเนี่ยมันแพงเกินไป <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันนะคะพูดปุ๊บให้มันแปลก็ได้นะ <laughs> ใช้แอปแปลก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปจ้างล่ามมาแบบเพื่อที่จะให้แถลงข่าวแล้วแบบโกอินเตอร์กัน เอาละค่ะอย่างน้อยเราได้รู้ว่าแนวทางการสู้ของเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเขาหวังพึ่ง พยานชาวบ้านมากกว่าผู้เชี่ยวชาญทางนิติวิทยาศาสตร์แต่ดิฉันบอกได้เลยว่าคดีนี้ยกไม่ยกความสำคัญอยู่ที่จุดเดียวค่ะคุณตีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ของโจทก์ได้ไหมถ้าคุณตีตรงนั้นไม่ได้ ตายยังเขียดตาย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 ยังเขียด <laughs> ต่อไปก็จะไม่ร้องเขาจะไม่พูดคำนี้แล้วค่ะว่าตายอย่างเขียดเขาจะบอกว่าตายอย่างพวย <laughs> ตายอย่างพวย